โอ้น้องๆ ดูดิ เหล่าสัตว์เนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างเอ่ย โอ้ไดโนเสาร์สไลเดอร์มีบันไดด้วยน้องๆ เปิดตรงไหนเอ่ย ตรงไหน ว้าว มีเจ้าหมาด้วยวันนี้มาเล่นดิน นี่ dogs red dog นะคะน้องๆ red dogs โอ้ yellow dogs แล้วก็มีอะไรอีกนี่ Africa elephants นะคะสี orange orange Africa elephant โอ้โห เดินในดินสีดำได้ด้วยเลย นี่ตัวต่อไปเป็นพี่ cow cow วัวนมนะคะน้องๆ จะได้ไหม จะเดินตามพี่ นี่ cow cow แล้วก็มาเจอกับพี่แมมมอส อ้าว แมมมอสของเราเดินไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรเรามีของเล่นเยอะนี่ buffalo buffalo โอ้โห เจ๋งมากเลย รวมถึงพี่ crocodile เล่นด้วยกันไปเลย ให้มันสนุกสนุกนะ นี่ โอ้โห ตัวหนึ่งหงายท้องไปแล้วน้องๆ ดูดิ นี่เลย ว้าว โอเค น้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ นี่วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ น้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ